ตอนที่ 466 หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรภาค2ปรมาจารย์ทั้งสี่ ปีที่7ในรัชกาลชิงหลี ชายฝั่งทะเลตงไห่เกิดลมไต้ฝุ่นซึ่งไม่ทราบเป็นลูกที่เท่าใดสุดท้ายสงบลง หลังจากนี้ลมไต้ฝุ่นลูกนี้จะเกิดฝนตกในพื้นที่ที่เริ่มแห้งแล้งของรัฐชิ่ง โดยเกิดเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาติไม่มากนัก หลังจากที่ลมไต้ฝุ่นพัดผ่านศาลเจ้าชิ่งบนเขาต้าตงซานกลายเป็นซากปรักหักพัง หินดินปลิวคละคลุ้งมีสภาพอเนจอนาถสุดทนดูหลังจากฝนตกผ่าน ก็ไหลลงจากเขาไปอย่างรวดเร็วบนผนังผาที่มีสภาพราวหินหยก บังเกิดเป็นสายน้ำตกที่ขาวสะอาดเส้นหนึ่ง ในน้ำตกเจือปนสีเลือดจางๆ บนยอดเขากลับสะอาดสะอ้านกระทั่งกีดข้าวเลือดก็ไม่ทิ้งไว้ สภาพเช่นนี้แท้เกิดจากอานุภาพฟ้าหรือสืบเนื่องจากการศึกที่สถานทั้งดินฟ้าของเหล่าปรมาจารย์ ซึ่งความจริงเป็นอานุภาพฟ้าท้องฟ้าบนยอดเขาต้าตงซานค่อยๆเผยโฉมที่แท้จริง เมฆดำอันหนาหนักถูกลมแรงโชยพัดไปยังบนบกด้านทิศตะวันตก ฟ้าสีครามสาดส่องพื้นที่บนยอดเขาอีกครั้งและส่องต้องพระวรกายของผู้เข้มแข็งที่สุดของแผ่นดิน พระองค์เป็นผู้เข้มแข็งที่สุดของแผ่นดินเป็นที่หนึ่งตลอดมา ไม่มีผู้ใดกล้าขานพระนามของพระองค์เนื่องเพราะพระองค์เป็นฮ่องเต้รัฐชิ่งซึ่งเป็นมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของแผ่นดิน พระองค์เคยเป็นยอดขุนพลนำทัพใหญ่มุ่งขึ้นเหนือสามครั้งคราโค่นราชวงศ์ต้าเว่ยจนแตกเป็นเสี่ยงๆพลิกโฉมของแผ่นดินใหญ่โดยสิ้นเชิง พระองค์ยังเป็นผู้ดำเนินวิถีราชันอย่างถ่องแท้ที่สุดซุกงำซ่อนเร้นถึงที่สุดและยืนหยัดรักษาจนถึงที่สุด เพียงศักดิ์ฐานะที่กล่าวมาก็เพียงพอกับการยกพระองค์ขึ้นเป็นบุคคลที่หนึ่งแห่งแผ่นดิน อย่าว่าแต่ภายหลังเหตุการณ์ล้อมสังหารบนยอดเขาต้าตงซานในวันนี้ยังเปิดเผยศักดิ์ฐานะสุดท้ายของพระองค์ออกมา ในปรมาจารย์ทั้งสี่ปรมาจารย์ที่ลึกลับที่สุดฟังว่าอยู่เฝ้าวังรัชชิ่งโดยไม่เคยปรากฏตัวออกมา ครั้งขนนกระบี่สี่ทัศนาพบพากระบี่ลอบเข้ามหานครกลับถูกลมปราณอันกราดเกรี้ยวปลดปล่อยออกจากวังคุกคามล่าถอย จนยืนหยัดถึงการคงอยู่ของปรมาจารย์ท่านนี้บุคคลนี้คือฮ่องเต้แห่งรัฐชิ่งนั่นเอง นี่เป็นไพ่ใบสุดท้ายของฮ่องเต้ฟ่านเสียนเคยขบคิดไม่เข้าใจว่าความเชื่อมั่นอันแรงกล้าและท่วงท่าสภาวะที่แสดงออกมาของฮ่องเต้ที่แท้ตั้งอยู่บนพื้นฐานอันใด ผู้คนจำนวนมากล้วนคาดคะเนเดา ไพ่ในพระหัตถ์ของฮ่องเต้สุดท้ายฟ่านเสียนคาดเดาว่าเป็นคำว่าเยี่ยแต่นึกไปถึงว่าไพ่หงายออกมาเป็นคำว่าปรมาจารย์ หงซือหยางเพียงเป็นหน้าฉากเป็นคันธงยื่นออกจากวังหลังโบกสะบัดอยู่กลางสายลมยามวิกาลดึงดูดสายตาผู้ทรงภูมิปัญญาทุกคนครั้นทีชราผู้นี้ก็เป็นผู้เข้มแข็งแห่งยุคไม่ฉะนั้นตอนอยู่บนวิหารหุยคงไม่สามารถฟาดคนร้ายชาวหูนั้นตายคามือแต่ขันทีอยู่จัดอยู่ประเภทพิกลพิการยากจะมีความสำเร็จขั้นสุดยอดยกเว้นตงฟงผู้ฝ่าย เพื่อซุ่มสังหารราชครูขู่เหอกับกระบี่สี่ทัศนาฮ่องเต้รัชชิ่งกับหงกงกงจับมือกันคิดอ่านวางแผนเตรียมการมาเป็นเวลา20 ปี ยามนี้หงกงกงบรรลุภารกิจกลับกลายเป็นหมอกโลหิตเต็มฟ้าถูกลมแรงฝนแรงหอบพัดสู่ธารน้ำตกสีขาวไหลลงสู่ทะเลตงไห่ ชีวิตและวิญญาณของมันหลอมกลืนเข้ากับผืนแผ่นดินรัชชิ่งจนแยกไม่ออกอีกผู้คนที่รอดชีวิตมาได้มองดูบุรุษกลางคนในฉลองพระองค์ลายมังกรท่านนี้ล้วนตกในห้วงความสะท้านสะเทือนทุกคนคล้ายถูกมือที่มองไม่เห็นข้างหนึ่งบีบเค้นลำคอจนไม่อาจส่งเสียงออกมาภายหลังการตายของคุณหนูเยี่ยนางนั้นความจริงบนเขาต้าตงซานถือเป็นข่าวที่สะท้านแผ่นดินสร้างความอกสั่นขวัญแขวนแก่ผู้คนที่สุดเสียงระฆังดังอึ้งคนที่ลอยออกจากซากปรักหักพังของศาลเจ้าชิ่งค่อยๆเบาลงจบจนสงบลง ที่สวนรากของต้นไม้ใหญ่ซึ่งกลายเป็นเปลือกไม้เศษผงกองโตราชครูขู่เหอแห่งเปยฉีเสื้อผ้าขาดวิ่นหมดสิ้นดวงตาทอประกายสุกใส มองดูฮ่องเต้รัชชิ่งประทับยืนอยู่ริมหน้าผาหลังจากที่เสียงระฆังขาดหายพลังปราณอันกราดเกรี้ยวที่อาละวาดอยู่ภายในกายของมันค่อยสงบลงแต่มันทราบดีว่าอวัยวะภายในและเส้นลมปราณทั้ง13เส้นของตนถูกพลังที่จู่โจมเข้ามาทำลายเสียหายอย่างยับเยินแม้แต่เทพในวิหารศักดิ์สิทธิ์ยังไม่อาจช่วยเหลือได้เมื่อรุ่งรู้ความจริงก็ยอมรับความจริงด้วยสภาพจิตใจของชนชั้นปรมาจารย์ทำให้สีหน้าของราชครูขู่เหอสงบนิ่งลงมันมองดูฮ่องเต้รัชชิ่งถอนใจเบาๆออกมา ทุกผู้คนล้วนพ่ายแพ้พ่ายแพ้กับสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามปกปิดมาเป็นเวลา20 ปี นี่เป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดและน่ายกย่องที่สุดกลับปกปิดเป็นเวลานานโดยไม่มีผู้ใดทราบระแคะระคายความจริงฮ่องเต้รัชชิ่งเป็นปรมาจารย์ท่านหนึ่งสร้างความนับถือเลื่อมใสแก่ราชครูกูเหอยิ่ง พริบตานั้นราชครูกูเหอนึกถึงก่อนออกจากเมืองสร้างจริงได้พบปะกับฮองไทเฮาของกับฮ่องเต้เป่ยฉีตอนนั้นเจ้าชีวิตแคว้นเป่ยฉีซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานบังเกิดลางสังหรณ์ประการหนึ่ง ราชครูขู่เหอยังเดินทางมาเนื่องเพราะมันกับกระบี่สี่ทัศนาได้เตรียมการเป็นมั่นเหมาะ แต่ว่าปรมาจารย์ทั้งสองคาดคิดไม่ถึงว่าฮ่องเต้จะลงมือใช้เล่ห์กลถึงที่สุดกับทำร้ายชีวิตปวงประชา ราชครูขู่เหอทอดถอนใจออกมาใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้มที่ยอมรับชะตากรรมหากเอ่ยถึงความอดทนอดกลั้นอย่างเด็ดเดี่ยว ในผู้คนพันๆหมื่นในโลกนี้ไม่มีผู้ใดมีสภาพจิตใจที่กล้าแข็งกว่าฮ่องเต้รัชชิ่งอีก เมื่อพ่ายแพ้กับคู่ต่อสู้เช่นนี้ราชครูขู่เหอก็ปราศจากความเสียใจอันใด ถึงแม้จะห่วงใยต่ออนาคตของแคว้นเปยฉีก็ตามพริบตาเดียวฮ่องเต้ลงมือ อูจูซึ่งกำเหล็กเจาะมั่นพลันคลายมือออก มันกระทำเช่นนี้สามครั้งสามครา สุดท้ายคลายมือจากเหล็กเจาะยกสองมือไพล่หลัง แถบผ้าสีดำผูกตามมันโชยพัดพริ้วในลมฝนขณะชนชั้นปรมาจารย์หาญหักทุกผู้คนบนยอดเขาล้วนคุกเข่ากับพื้น ร่างกายก็สั่นระริกมีแต่มันที่ยืนอย่างเย็นชาจับตาดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ราชครูขู่เหอนั่งอยู่ใต้ต้นไม้กระบี่สี่ทัศนาล้มลงในศาลเจ้าชิ่ง อูจูเอียงหน้าเล็กน้อยสีหน้าปราศจากความรู้สึกใด เพียงแต่มุมปากแฝงวี่แววอยู่บ้าง ความจริงฮ่องเต้เป็นปรมาจารย์ต้องสะท้านสะเทือนทั่วแผ่นดิน แต่อูจูยังคงเอียงศีรษะมองดูฮ่องเต้ผ่านแถบผ้าสีดำ คล้ายกำลังมองดูวัตถุประหลาดสิ่งหนึ่งไม่ได้ยึดถือพระองค์เป็นดวงอาทิตย์อันแรงกล้า พริบตานั้นอูจูคล้ายนึกได้อันใดแต่แล้วลืมเลือนไปต้องขมวดคิ้วเข้าหากันนึกถึงเฉินผิงผิงเคยกล่าววาจาไว้หลังเหตุการณ์ปลงพระชนม์บนวิหารหุยคงเฉินผิงผิงเคยกล่าวอย่างยิ้มแย้มชักชวนอูจูชมดูละครด้วยกันสุดท้ายไม่ได้ชมดู เป็นละครอันใดหรือละครฮ่องเต้แปลงร่างเป็นมารจารย์เป็นปรมาจารย์หรือดูท่าความลับที่ผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนไม่ล่วงรู้ยังคงถูกเฒ่ากาเป๋ใกล้ชิดกับฮ่องเต้สุดคาดเดาออกได้บ้าง แต่ว่ามันไฉนให้อูจูชมดูละครฉากนี้เล่า อูจูเริ่มใช้ความคิดมันมีคำพูดมากมายคิดถามฮ่องเต้แต่ในเวลาอันสั้นไม่ทราบเริ่มต้นอย่างไรมีหนำซ้ำบนยอดเขาต้าตงซานในยามนี้ยังไม่คืนสู่ความสงบที่แท้จริง ราชครูขู่เหอกับกระบี่สี่ทัศนาแม้รับบาดเจ็บสาหัสแต่พวกมันยังไม่ตายด้วยพระนิสัยใจคอของฮ่องเต้เมื่อหงายไพ่ใบสุดท้ายออกมา ต้องไม่ตกหล่นอันใดดังนั้นอูจูล้มเลิกความคิดสืบเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวมันพอก้าวเท้าออกไปผู้คนในบริเวณล้วนบังเกิดความหวาดหวั่นพรั่นพรึงขึ้น ถึงแม้ไม่มีผู้ใดทราบว่าคนชุดดำลึกลับผู้นี้เป็นใครแต่ด้วยท่าทีที่ปรมาจารย์ทั้งหลายแสดงออกเมื่อก่อนหน้านี้ แสดงว่ามันก็เป็นสุดยอดฝีมือระดับปรมาจารย์ ในสภาพการเช่นนี้หากว่ามันลงมือเกรงว่าปรมาจารย์ทั้งสี่ซึ่งรวมทั้งฮ่องเต้คงต้องล้มลงนอนจมกองเลือดแล้ว แต่ว่าอูจูไม่ได้ลงมือเพียงมองดูฮ่องเต้อย่างสงบที่มีความเคลื่อนไหวมาจากผ้าม่านสีเหลืองที่ปิดคลุมร่างกระบี่สี่ทัศนะที่ส่วนลึกของศาลเจ้าชิ่งท่ามกลางซากปรักหักพังผ้าม่านสีเหลืองผืนนั้นพลันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคล้ายมีคนคิดลุกขึ้นจากใต้ผ้าม่านสีเหลือง หลังจากแขนขาดข้างหนึ่งทั้งถูกหมัดราชันทลายร่างหรือว่ากระบี่สี่ทัศนายังสามารถลุกขึ้นหรือว่าปรมาจารย์ท่านนี้มีความสำเร็จเหนือคนจริงๆหรือฮ่องเต้ทอดพระเนตรไปยังด้านนั้นทุกผู้คนก็กวาดตามองตามสายพระเนตรฮ่องเต้แม้แต่ราชครูขู่เหอก็ไม่มีข้อยกเว้นเพียงแต่ราชครูท่านนี้ยังยิ้มอย่างหดหู่ผ้าม่านสีเหลืองถูกผู้คนฉีกกระชากขาดชายหนุ่มที่โลหิตโทรมกายผู้หนึ่งมุดออกมามันทั้งหนึ่งส่งเสียงไอทั้งหนึ่งฉีกกระชากผ้าม่านสีเหลืองเป็นชิ้นชิ้นสีหน้ามันทอแววอันเด็ดเดี่ยวแม้ร่างเปื้อนเลือดแต่ก็ไม่แตกตื่นลนลานมาดว่าส่งเสียงไอหากว่าความเคลื่อนไหวไม่หยุดยั้งชะงักมาก่อนบนยอดเขาต้าตงซานมีสายตาจำนวนมากจับจ้องมองมัน รวมทั้งผู้เข้มแข็งเหนือชั้นท่านนี้แต่ว่ามันคล้ายไม่รู้สึกตัวเพียงก้มหน้าก้มตาเคลื่อนไหวมันไม่ใช่กระบี่สี่ทัศนาหากเป็นศิษย์คนสุดท้ายของกระบี่สี่ทัศนาหวังสือสันหลาง เมื่อหวังสือสันหลางคิดกระทำเรื่องหนึ่งจะไม่นำพาว่าผู้อื่นมองมันอย่างไรหรือขัดขวางมันหรือไม่ดังนั้นมันเป็นศิษย์ของกระท่อมกระบี่กลับรับคำสั่งฟ่านเสียนต้านทานทัพกบฏที่หน้าซุ้มประตูสุดท้ายถูกเยี่ยหลิวินกระแทกปลิวกระเด็นไปหลายสิบวายังปีนป่ายขึ้นมาบนยอดเขา มันตระเตรียมปฏิบัติภารกิจให้ลุล่วงแต่แล้วเห็นอาจารย์ผู้มีพระคุณถูกฟันแขนขวาขาดถูกกระแทกล้มลงกับพื้นดังนั้นมันฉีกกระชากผ้าม่านสีเหลืองขาดออกแบกร่างอาจารย์ที่แขนขาดรับบาดเจ็บสาหัสอยู่บนหลังชะแถบผ้าผูกมัดติดกับร่างจากนั้นยื่นมือขวาฟันต้นเสาหักโค่นลงมาท่อนหนึ่งถือไว้ในมือเดินออกจากประตูศาลเจ้าเผชิญหน้าผู้คนบนยอดเขา กระบี่สี่ทัศนาพุบกายอยู่บนร่างของศิษย์รักหน้าอกท้องน้อยของมันถูกทะลวงเป็นรูหลังโลหิตชุ่มโชกโสมกายหยดหยาดใส่ร่างหวังสือสันหลางทั้งหยดหยาดใส่พื้นดินใบหน้ามันประดับด้วยรอยยิ้มอันหดหู่แต่ยังปลาบปลื้มประโลมใจเพราะมันฟุบกายบนร่างของศิษย์รักหวังสือสันหลางที่หลังโลหิตโสมกายแบกร่างอาจารย์ที่หลังโลหิตโสมกายอยู่บนร่างผ้าม่านสีเหลืองถูกชโลมเป็นสีแดงเลือดในมือมันกำท่อนไม้ต่างไม่เท้าสีหน้าปราศจากแววพรั่นหวาดหวั่นพรั่นกลัวเพียงถลึงมองชายกลางคนที่ฉลองพระองค์ลายมังกรท่านนั้นความหมายของมันรวบรัดยิ่งมันคิดแบกร่างกระบี่สี่ทัศนาลงจากเขาผู้ใดกล้าขัดขวางหรือ จากปากคำของนักเล่านิทานในยุคหลังเหตุการณ์บนเขาต้าตงซานสะท้านทั่วแผ่นดิน เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและการฆ่าฟันผู้ที่เข้าร่วมเหตุการณ์ครั้งนี้ล้วนเป็นยอดคนของแผ่นดิน ดังนั้นยามบอกเล่าจึงตื่นเต้นยินดีบอกเล่า3 วัน 3 คืนยังไม่จบ แต่ที่บอกเล่าเป็นเวลา3 วัน 3 คืนเพียงเรื่องราวเกิดขึ้นในเสี้ยวนาที ในเสี้ยวนาทีนี้ฮ่องเต้รัชชิ่งพลันลงมือส่วนเยี่ยหลิวินรับบาดเจ็บสาหัสราชครูขู่เหอกับกระบี่สี่ทัศนาไม่มีหนทางรอดได้ นักเล่านิทานทุกคนตกหล่นตัวประกอบคนหนึ่งนั่นคือหวังสือซันล้างครั้งหนึ่งเพราะพวกมันไม่ลงรู้ข้อเท็จจริงในตอนจบบนเขาต้าตงซางสอง หวังสือซันหลางเปรียบกับปรมาจารย์ทั้งหลายเพียงเป็นตัวละครเล็กๆตัวหนึ่งถึงแม้ว่าฮ่องเต้ราชิงทรงสิ้นเปลืองพลังลมปราณมากมายแต่ด้วยความสำเร็จขั้นปรมาจารย์หากยังไม่ต้องการฆ่าหวังสือซันหลางก็ลำบากเพียงยกมือเท่านั้นแต่ตัวละครเล็กๆเช่นหวังสือซันหลางยังไม่ทรงกลัวเพียงจับจ้องมองพระเนตรฮ่องเต้มือกำท่อนไม้แนบแน่นคล้ายกับจะหวดท่อนไม้ใส่ฮ่องเต้ทุกเมื่อ เยี่ยหลิวินที่รับบาดแผลที่ท้องนั่งขัดสมาธิโคจรพลังอยู่ด้านข้างของฮ่องเต้ โคจรพลังรักษาบาดเจ็บให้กับตนเองพอเห็นเช่นนั้นมุมปากต้องปรากฏรอยยิ้มที่ชื่นชมขึ้นทอดถอนใจกล่าวว่าชายหนุ่มที่เข้มแข็งนักราชครูขู่เหอซึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างเศษซากของต้นไม้ใหญ่พลางยิ้มอย่างขมขื่น <coughs> ก็กลับกลายเป็นแจ่มใสขึ้นมาไม่ทราบว่านึกถึงไห่ถังต่อต่อซึ่งเป็นศิษย์คนสุดท้ายใกล้ชิดธรรมชาติของตนเองหรือไม่จึงกล่าวว่าแผ่นดินกำเนิดอัจฉริยชนทุกยุคสมัย วิถีแห่งฟ้าสับเปลี่ยนหมุนเวียนแทนที่เป็นเหตุผลเช่นนี้เอง <coughs> ฮ่องเต้ทอดพระเนตรชายหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ชั่วครู่ค่อยแย้มพระโอษฐ์จากนั้นขยับพระวรกายไปด้านข้างหนึ่งก้าวทรงเปิดทางให้กับหวังสือสันหลางที่แบกร่างของกระบี่สี่ทัศนาด้วยฐานะดอนแห่งเจ้าชีวิตและศักดิ์ฐานะปรมาจารย์กลับทรงเปิดทางหวังสือสันหลางสายหนึ่ง กระบี่สี่ทัศนาลืมตาขึ้นอย่างยากเย็นกวาดมองฮ่องเต้แวบหนึ่งมุมปากมีฟองสีเลือดไหลซึมออกมากล่าวเสียงแผ่วล้าหากยังรักษาความบ้าคลั่งไม่เสื่อมคลายว่า ศิษย์ของเราผู้นี้เป็นอย่างไรบ้าง หวังสือสลางชิงกล่าวว่าท่านอาจารย์อย่าได้กล่าววาจาแล้ว มันไม่ได้ลงจากเขาในบัดดลหากเดินถึงข้างพระวรกายฮ่องเต้ก้มกายลงเก็บสิ่งของขึ้นมาความเคลื่อนไหวเป็นไปตามธรรมชาติราวกับว่าฮ่องเต้รัชชิ่งซึ่งเปล่งประกายรัศมีอันแรงกล้า ไม่ได้ดำรงคงอยู่ก็มิปาน ที่มันเก็บขึ้นมาเป็นแขนขาดของกระบี่สี่ทัศนากับกระบี่ธรรมดาเล่มนั้น หวังสือซันหลางแบกกระบี่สี่ทัศนามือหนึ่งถือแขนขาดและกระบี่มือหนึ่งกำท่อนไม้ใช้ต่างไม้เท้าจวบสาบจนสาบสูญกระทางศิลาบนที่ทอดลงจากเขาต้าตงซาน ชั่วครู่ให้หลังแว่วเสียงร่ำร้องราวร่ำไห้ของกระบี่สี่ทัศนาดังมาประสานเสียงรอดราวเสียสติดังสะท้อนสะท้านอยู่ในหุบเขา ฮ่องเต้สามารถปลิดปลงหวังสือสันหลางแต่ไม่ลงมือ ไม่ได้เป็นเพราะพระองค์ที่ชื่นชมผู้มีความสามารถหากเป็นเพราะทรงทราบความสัมพันธ์ระหว่างชายหนุ่มผู้นี้กับอันจือ หมายถึงฟ่านเสียน กระบี่สี่ทัศนาร่ำไห้สลับกับหัวเราะก็ล่วงรู้ถึงข้อนี้ปรมาจารย์ใกล้ตายก็ต้องการดูว่าฮ่องเต้ราชิงจะกระทำข้อผิดพลาดหรือไม่ฮ่องเต้ไม่ได้กระทำข้อผิดพลาด จิตใจเด็ดเดี่ยวของหวังสือซันหลางแม้สถานพระทัยฮ่องเต้อยู่บ้างแต่พระองค์ยังไม่ใส่พระทัยต่อชายหนุ่มผู้นี้พระองค์ยังคงเชื่อมั่นตนเองเป็นความเชื่อมั่นตนเองที่ถือดีแต่หลังจากวันนี้ไม่มีผู้ใดกล้ามายอมรับความเชื่อมั่นตนเองส่วนนี้ ฮ่องเต้ทรงทราบว่ากระบี่สี่ทัศนาต้องตายแน่นอนพระองค์ทรงทราบว่าหมัดวิถีราชันที่ใช้ออกอย่างสุดกำลังจะทำร้ายกระบี่สี่ทัศนาถึงเพียงไหนถึงแม้ว่ากระบี่สี่ทัศนายังประคับประคองตัวสื่อไปอีกระยะเวลาหนึ่งแต่ปรมาจารย์แขนขาดนอนป่วยอยู่บนเตียงนับเป็นตัวอะไรได้แน่นอนนี้ยังไม่สามารถอธิบายว่าพระองค์ไฉนเปิดทางให้เนื่องเพราะด้วยพระนิสัยใจคอของพระองค์ต้องชิงกำจัดศัตรูทั้งหมดความสัมพันธ์หวังฟ่านเสียนกับหวังสือสันหลางก็ไม่ใช่เหตุผลที่พระองค์นำมาใคร่ครวญสาเหตุฮ่องเต้ไม่ลงมือเพราะว่าอูจูสืบเท้าออกไปหนึ่งก้าว กระบี่สี่ทัศนาจากไปแล้วราชครูขู่เหอก็จากไปแล้วราชครูแห่งเปยฉีเดินทางกลับมาตุภูมิเผชิญการเคี่ยวกรามจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตหลังการศึกครั้งนี้ปรมาจารย์ทั้งสี่ถูกลบชื่อไปสองคนอัตราส่วนของขุมกำลังของประเทศทั้งสามเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินหลังจากนี้ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นการรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นของรัฐชิ่งอีกจวบกระทั่งราชครูขู่เหอพลิ้วกายลงจากยอดเขาต้าตงซานอูจูค่อยถอนเท้ากลับมายุติการข่มขู่โดยไร้เสียงของตนเองในเวลาเช่นนี้ผู้ที่กล้าข่มขู่ฮ่องเต้รัฐชิ่งทั่วทั้งแผ่นดินคงมีแต่อูจูคนเดียวฮ่องเต้ทอดพระเนตรมันอย่างอ่อนโยนรับสั่งว่า เล่าอู่ อันดับห้าเราต้องการคำอธิบายจากท่านฮ่องเต้รับสั่งเรียกอูจูเป็นเล่าอู่อันดับห้าและเรียกพระองค์ว่าข้า อูจูก้มศีรษะลงช้าๆชั่วครู่จึงกล่าวว่าเราไม่ชมชอบ ปรมาจารย์ตาบอดคนนี้พักรักษาตัวบนเขาต้าตงซานปีเศษคล้ายจดจำอันใดได้จึงเปลี่ยนเป็นยิ่งมายิ่งพูดมากสีหน้าก็ยิ่งมายิ่งบริบูรณ์ยิ่งมายิ่งคล้ายผู้คนทั่วไปกอบด้วยอารมณ์ความรู้สึกผู้คนทั่วไปพึงมียกตัวอย่างเช่นชมชอบเช่นไม่ชมชอบแต่ว่าการแสดงออกของมันค่อนข้างสุดโต่งขัดกับสีหน้าอันกระด้างเย็นชาของมันชมชอบก็ชมชอบไม่ชมชอบก็ไม่ชมชอบไม่ได้สนใจว่าท่านเตรียมการรวมแผ่นดินหรือคิดอ่านวางแผนมา20 ปีเรื่องที่เราไม่ชมชอบท่านก็อย่าได้กระทำอูจูเงยหน้าขึ้นมองทะลุแถบผ้าสีดำมองดูฮ่องเต้กล่าวว่าเศร้าแหย่ให้เราคุ้มครองความปลอดภัยของท่านตอนนี้ท่านปลอดภัยดี มันไม่ได้เรียกหาฟ่านเสียนเป็นเส้าแหย่มาระยะเวลาหนึ่งแล้วพระฮ่องเต้มีพระพักตร์สงบนิ่งไม่ได้กริ้วกริ้วอันใดพระองค์ทรงทราบว่าครั้งกนนระหว่างที่เล่าอู่กับเยี่ยชิงเหมยอยู่ที่นครตงอีเคยมีสัมพันธไมตรีกับกระบี่สี่ทัศนาสำหรับราชครูกู่เหอพระองค์ก็ทรงทราบว่าตอนนี้คุณหนูฟ่านกราบราชครูกู่เหอเป็นอาจารย์แต่ว่าปรมาจารย์ทั้งสองท่านรับบาดเจ็บสาหัสกำลังจะตกตายแล้วดังนั้นฮ่องเต้ไม่ทรงวิตกอันใดรับสั่งต่ออูจูว่าเล่าอู่ตามเรากลับมหานครเถอะอูจูก้มศีรษะครุ่นคิดชั่วขณะก่อนค่อยเงยหน้าขึ้นกล่าวว่าเรานึกเรื่องบางประการได้แต่จำไม่ได้ทั้งหมดคนผู้นั้นก็คือท่าน คนผู้นั้นย่อมเป็นคนที่เคยฝึกเคล็ดวิชานิรนามทั้งสองภาค เมื่อฟ่านเสียนอายุยังเยาว์อูจือเคยบอกต่อมันเพียงแต่จำไม่ได้ว่าเป็นผู้ใดฝึกปรือสำเร็จวันนี้ค่อยนึกออกว่าคนผู้นั้นเป็นฮ่องเต้รัชชิ่งแถบผ้าสีดำที่ผูกตาอูจูตั้งตรงเป็นพิเศษกล่าวว่า ลาก่อนคำลาก่อนนี้กระกระเยี่ยหรือวินนั่งขัดสมาธิรักษาไม่สมาธินั่งขัดสมาธิรักษาบาดเจ็บหลังจากกล่าวจบและมือแตะเหล็กเจาะที่ข้างเอวเดินไปยังบันไดศิลาเดินทางลงจากเขามันไม่กล่าวฮ่องเต้มากความและไม่ได้บอกลาศาลเจ้าชิ่งซึ่งพักอาศัยเป็นเวลาปีเศษหากหายลับกับบันไดศิลาฟิวฟิวฟิวฟับ ผู้คนทั้งหมดล้วนจากไปแล้วบนยอดเขาคงเหลือฮ่องเต้ครั้งนี้ราชกูกูเหอกับกระบี่สี่ทัศนาต้องตายแน่นอน แผนการใหญ่ที่ตระเตรียมมานานปีค่อยลุล่วงนำไปสู่การรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นแต่พระพักตร์ฮ่องเต้ปราศจากความโสมนัสยินดีอันใดเพียงประทับยืนอย่างสงบรับหน้าดวงอาทิตย์บนท้องฟ้ากับลมทะเลที่แฝงความชื้นเล็กน้อยดูไปอ้างว้างเดียวดายอยู่บ้าง คนอยู่เบื้องสูงสุดเหน็บหนาว ตอนนี้ทั่วทั้งแผ่นดินยากจะมีคนเทียบเทียมกับพระองค์ได้ ไม่ว่าเป็นผู้ใดล้วนเกิดความรู้สึกที่ไม่ปกติอยู่บ้าง แต่ว่าความรู้สึกเช่นนี้ไม่ได้ดำรงคงอยู่นานบนยอดเขามีคนรอดชีวิตมากมาย ขุนนางที่ตามเสด็จมาเซ่นสรวงฟ้าส่วนใหญ่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้เซ่นสรวงประจำศาลเจ้าชิ่งก็รอดชีวิตกว่าครึ่งการศึกปรมาจารย์แม้ลึกล้ำพิสดารแต่ก็ถูกจำกัดอยู่ในพื้นที่รักษาสภาพที่สมบูรณ์ไว้นอกจากหมัดวิถีราชันสุดท้ายและศาลเจ้าชิ่งที่พังพินาศสิ้น จนบัดนี้ผู้คนบนยอดเขาค่อยหลุดพ้นจากความสะท้านสะเทือนถึงแม้ว่าด้วยสายตาพวกมัน ไม่อาจเห็นชัดตาว่าเกิดเรื่องอันใดเหตุใดกระบี่ของกระบี่สี่ทัศนาเห็นแน่ชัดจะแทงใส่พระวรกายฮ่องเต้ต่อจากนั้นร่างของกระบี่สี่ทัศนากลับลอยลิ้วออกไปราวกับก้อนหินถูกซัดขว้างออกแต่อย่างน้อยพวกมันทราบความจริงข้อหนึ่งว่าฮ่องเต้ชนะแล้วทั้งชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ว่าแผนร้ายอุบายชั่วใดไม่ระคายผิวของฮ่องเต้แม้แต่น้อยอนาคตรัฐชิ่งเฉกเช่นดวงอาทิตย์ที่ลอยอยู่กลางฟ้าไม่มีวันจมหายไปพวกมันหลั่งน้ำตาด้วยความลิงโลดยินดีคุกเข่าลงแซ่ซ้องให้ฮ่องเต้มีพระชนมายุหมื่นปีในเสียงแซ่ซ้องฮ่องเต้มีพระพักตร์สงบนิ่งรับสั่งต่อเหยากงกงที่ลุกขึ้นเป็นคนแรกว่าแจ้งให้เชิงเขาลงมือแจ้งให้เอี้ยนจางหัวหน้าสำนักเคลื่อนไหวน้อมรับทราบมีราชโองการลับถึงไปที่เอี้ยนโจให้เหมยจื้อลี่รักษาการชั่วคราวเคลื่อนทัพตะวันตกประชิดแคว้นซ่งสั่งให้แม่ทัพใหญ่ซือเฟยถือราชโองการลับถึงเขตซังโจรับช่วงดูแลกองทัพประจำเส้นทางอุดรน้อมรับทราบแจ้งต่อเสวียซิงให้คัดเลือก แจ้งต่อเสวียซิงให้คัดเลือกขุนนางความรู้ความสามารถไปยังเขตลั่วโจวบอกต่อมาว่าข้าจะรอมันตัวตึกของโหยงจื้อน้อมรับทราบฮ่องเต้ไม่ได้ถูกชัยชนะในวันนี้บดบังพระสติสัมปชัญญะหากมีพระบัญชาด้วยความเยือกเย็นก่อนอื่นส่งข่าวถึงเฉินผิงผิงและควบคุมกองทัพเส้นทางอุดรส่วนเส้นทางชานตุง เหยากงกงทางหนึ่งก้มศีรษะรับพระราชกระแสทางหนึ่งเกิดความเย็นเยียบจับใจแผนปิดล้อมภูเขาต้าตุงซานครั้งนี้เป็นไปไม่ได้ในเส้นทางชานตุงไม่ทราบระแคะระคายเกรงว่าโหจงตูผู้บัญชาการแซ่โหมีการสม คบคิดกับจางกงจูตั้งแต่แรก ดูท่าผู้บัญชาการคนแรกของรัฐชิ่งต้องตายอย่างอนาถคือโห หยงจื้อเส้นทางชานตุงทั้งเส้นคงต้องถูกฮ่องเต้ชำระล้างรอบหนึ่งมินั้นเล่าฮ่องเต้มีพระราชกระแสให้เสวียชิงคัดเลือกขุนนางแดนเจียงหนันไปทำหน้าที่แทนหลังจากสั่งการแล้วเสร็จฮ่องเต้ก็แย้มพระโอษฐ์ออกมาสาพระบาทถึงเบื้องหน้าเยี่ยหลิววินทรงกราบกรานตรัสว่าสร้างความลำบากแก่ หลิวหวินซือสู่ท่านอาหวินหลิวหวินแล้ว พระองค์ไม่รอเยี่ยหลิวหวินคำนับตอกขยืดพระวรกายขึ้นทอดพระเนตรพื้นที่เบื้องหน้าหงซือหยางเสียเวทอยู่ที่นั่นแต่ร่างกลับกลายเป็นหมอกโลหิตไม่ทิ้งริ้วรอยอันใดไว้เพื่อเป้าหมายอันสูงส่งมีผู้คนไม่น้อยต้องอุทิศชีวิตตนเองออกไปหงกงกงคู่ควรรับความเคารพจากฮ่องเต้ที่เกิดเหตุมีสภาพยับเยินแต่ราชสำนักฝ่ายในเรื่องต้องกระทำมากมายเย้ากงกงนำขุนนางยังเข่าอ่อนระทวยเข้าสู่ห้องข้างซึ่งไม่ได้รับความเสียหายขนย้ายสิ่งของออกมาเริ่มร่างราชโองการและประทับพระราชลัญจกรฮ่องเต้ทรงมอบพระราชลัญจกรในเวลาเสด็จประพาสต่อใต้เท้าเสี่ยวฟ่านแล้วแต่ฮ่องเต้ยังทรง ยังพกตราประทับส่วนพระองค์ไว้เพื่อเป็นราชโองการลับสามารถประทับตราส่วนพระองค์หลังฝนตกผ่านฟ้าสีครามสดใสปรากฏนกพิราบสีขาวหลายตัวโบยบินขึ้นจากยอดเขาหลังจากบินวนอยู่หลายรอบก็แยกย้ายไปยังสี่ทิศแปดทางถ่ายทอดพระราชประสงค์ของเจ้าชีวิตต่อผู้เกี่ยวข้องยามนั้นบนยอดเขาพลันบังเกิดเสียงระเบิดก้องพื้นที่ตรงกลางบนยอดเขาปรากฏเป็นหลุมลึกราว3 เสียราวกับถูกเทพสวรรค์ใช้ค้อนหวดใส่คราหนึ่งบุ่ม จนบัดนี้การศึกของปรมาจารย์ค่อยแสดงผลพวงออกมาพลังธาตุอันกล้าแข็งกดกระแทกใส่พื้นดินเปลี่ยนแปลงรูปลักษณะบนยอดเขาอย่างสิ้นเชิงฮ่องเต้ไม่ได้ทอดพระเนตรหลุมขนาดใหญ่เพียงเงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรนกพิราบขาวเหล่านั้นบินจากไปพระพักตร์ยังคงสงบนิ่งเชื่อมั่นตนเองอย่างเต็มเปี่ยม จบตอนยอดปรมาจารย์